หน้าปัดเรือนไมล์แบบนี้รู้แล้วใช่ไหมว่ารถอะไร คันนี้คือ Honda CR-V 101,620 กิโลนะครับ Honda CR-V 2.4 EL ตัวท็อปนะเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตรนะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ All Wheel Drive นะครับ คันนี้เป็นรถเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ สีเดิมทั้งคัน ฝาท้ายเดิมบางทั้งคัน AWD อยู่ครบนะครับ โลโก้ CR-V อยู่ครบ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ สีเดิมหมด คันนี้สีเดิมหมด น้ำไมล์101,000 ตีไปแสนถ้วนเลยแล้วกันคันนี้ปี 2018 นะครับ ราคาเสนอขาย 799,000 บาท ดูรถซะก่อน 799,000 บาท สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ วันนี้กับผมเนททอโต้นะครับ ก็จัด SUV เข้ามาอีกแล้วนะคันนี้เนาะและที่ผมบอกว่ามี 3 คันที่เคยถ่ายคลิปรวมไปวันนี้ผมจัดคลิปแยกหน่อยนะครับ คันนี้ก็หลังจากปรับสภาพทำสปาเสร็จเรียบร้อยนะเป็นสีขาวมุกนะครับกับ Honda CR-V 2.4 EL AWD ตัวท็อปสุดปี 2018 นะครับคันนี้นะครับรถทะเบียน 161 ได้เลขนี้ไปเลยนะครับได้เลขนี้ไปเลยสำหรับใครที่ต้องการตัวรถ SUV ของค่าย Honda นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ปี 18 ไมล์แสนเดียวราคา 799 นะไมล์แสนเดียวราคา 799 เท่านั้นนะครับเป็นตัวท็อปสุดนะเป็น 7 ที่นั่งเครื่องยนต์เบนซินนะ 2.4 นะเบนซินนะครับ 2.4 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ก็ตัวนี้นะมันจะมี 2 เครื่องยนต์เนาะมีดีเซลกับเบนซินนะแต่ตัวดีเซลเขายกเลิกลายผลิตไปแล้วนะแต่ถ้าถามว่ามือ 2 มีขายไหมก็ยังมีอยู่นะครับแต่คันนี้คือเบนซินรุ่นท็อปสุด 2.4 EL ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับต้องบอกเลยว่ารถสวยมากสีขาวมุกปรับสภาพเสร็จแล้วรอเจ้าของใหม่นะครับสำหรับคันนี้เนาะใครสนใจนะก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวไปชม detail รายละเอียดพร้อมกันนะครับแน่นอนด้านหน้าคันนี้ตัวท็อปไฟหน้าเป็น Full LED เป็น Full LED นะจัดมาเต็มเต็มดวงเต็มดอกเลยนะเป็น LED นะครับมาพร้อม Daytime Running Light นะครับเห็นโคมข้างในไหมปิ๊งปิ๊งเลยนะโคมข้างในนี่ปิ๊งปิ๊งเลยนะครับแล้วดูชุดกันชนแล้วก่อนแนบชิดไม่มีแกะไม่มีอ้านี่เดิมๆสวยๆนะครับไฟตัดหมอกนะอยู่ด้านล่างนะพร้อมเส้นโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมตัดกับสีดำ piano black นะครับหรือ gloss high black นั่นเองนะครับมันจะเป็นดำเงาตัดกับตัวโครเมียมนะผมชอบทะเบียนนะ161 สวยมากเลยนะคันนี้เป็นตัว EL ตัวท็อปนะระบบส่องสว่างด้านหน้านะครับเป็นอัตโนมัตินะครับแล้วก็เป็น Full LED ด้วยนะครับคมชัดสว่าง cut off ดีเยี่ยมนะครับดูชุดกันชนฝั่งซ้ายมือนะเดิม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 ๆเป็นไงแล้วก็มีคิ้วล้อสีดำให้นะครับคันนี้ยางดันลอปเบิกใหม่นะเป็นยาง SUV นะเป็นยาง SUV Grandtech TT3 นะเป็นยางปี 2023 คันนี้นะครับ รุ่นนี้ได้เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ ชุดช่วงล่างเดิมนะตัวรถรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับ และมีประกันเครื่องเกียร์ให้นะจากบริษัทเรา 1 ปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถขับ 2 หรือขับ 4 เราก็มีประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีเนาะ นะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กลายตัวท็อปนะครับ เป็น 6 ก้านนะครับ สีดำปัดหน้าเงา นะครับรถสวยๆนะกระจกมองข้างตรงนี้ปรับพับไฟฟ้านะครับ มี LaneWatch มาให้ใต้กระจกนะมี LaneWatch มาให้ใต้กระจกนะแต่ตรงนี้มีรอยเดี๋ยวเราเก็บงานให้ นะมี LaneWatch มาให้ใต้กระจกนะเขาเรียกว่า Honda Lane Watch นะครับแล้วก็ตัวรถเป็นสีขาวมุกกุญแจ smart keyless ครบ 2 ดอกนะครับ ประตูเป็น keyless 2ฝั่งซ้ายขวานะสังเกตโลโก้ 3 ขีด นะครับต้องบอกว่า SUV เนี่ยเป็นรถที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งนะเพราะว่า <coughs> เหมือนที่ผมเคยแจ้งไปในคลิปก่อนเพราะว่าคือลักษณะตัวรถเนี่ย ขึ้นลงลุกนั่งสบายและน้ำหนักตัวรถเนี่ยไม่สูงมากและตัวรถเป็นรถที่เขาเรียกว่าอเนกประสงค์ ใช้ได้ทุกสภาวะพื้นผิวถนน นั่ง 2 คน 3 คน 4 คน 5 คน 7 คนก็นั่งได้ เพราะว่ารุ่นนี้เป็น 7 ที่นั่ง นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะในราคา 799,000 บาท เปิดตัวป้ายแดงก็ล้านกว่า เพราะว่าคันนี้เป็นตัวท็อปสุด นะครับดิสเบรก4ล้อนะยาง Dunlop นะ Grandtech อะไรนะ ST3 นะครับยางปี 2023 คันนี้นะครับ ก็ คุ้มๆนะคุ้มๆนะดอกท่วมๆ ดอกท่วมๆนะโช้คองโช้คอัพไม่มีรั่วไม่มีซึม นะครับ นะเดิมสวยนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน นะไฟท้ายเป็น LED ไฟท้ายเป็น LED นะครับ มีแค่ไฟถอยเนี่ยเป็นหลอดไส้เห็นไหมที่เหลือเป็น LED หมด แล้วก็ ฝากระจกบานหลังเนี่ยมีไล่ฝ้านะครับ พร้อมโลโก้ Honda ให้เรียบร้อย นะครับ ด้านหลังคันนี้ก็เป็นกันชนสีดำนะ ไฟทับทิมสองฝั่งแล้วก็ตัว diffuser อยู่ด้านล่าง นะพร้อมโลโก้ Honda แล้วก็คาดหลังที่เป็นโครเมียม นะครับ ตัวบนหลังคาเนี่ยเป็นเสาวิทยุแบบครีบฉลาม นะเป็นเสาวิทยุแบบครีบฉลามนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้อยู่ตรงนี้ นะมองเห็นไหมเอ่ยไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้ นะครับเป็นสปอยเลอร์แบบเล็กๆ เป็นสปอยเลอร์แบบเล็กๆนะผมบอกเลยว่าคันนี้รถกระจกเดิมทุกบานติดฟิล์มเรียบร้อยรถโคตรสวยเลย รถโคตรสวยเลยนะดูสี นะเส้นแสงเงาเวลามันตกกระทบนะอันนี้คือรถสีเดิม นะรถสีเดิม นะรถสวยมากจริงนะโลโก้ด้านหลังอยู่ครบนะครับ AWD นะครับโลโก้ iVTEC นะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแล้วฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแล้วรุ่นนี้นะครับโลโก้ CRV อยู่ครบเดี๋ยวแอบดูด้านล่างนิดนึง แอบดูด้านล่างนิดนึง นะนี่แล้วดูช่วงล่าง CRV เป็นไง ขับเคลื่อนสี่ล้อของแท้นะครับ ตัวนี้นะครับเคลื่อนสี่ล้อนะใครต้องการรถขับ4อเนกประสงค์ ฝาท้ายไฟฟ้านะสวยๆแบบนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลย 799,000 รับประกันตลอดอายุการใช้งาน นะตัวรถ นะดูนะ เบาะเป็นไงพอพับลงไปปุ๊บห้องเก็บสัมภาระเยอะถ้าใครไม่ได้ไป 7 คนไป 5 คนหรือไป 4 คน 3 คน ด้านหลังเก็บของ ได้เยอะมาก ได้เยอะมากๆนะล้อยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างแผ่นนี้นะ มันจะอยู่ด้านล่างแผ่นนี้ นะมันต้องเปิดขึ้น มันจะมีล้ออะไหล่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะพร้อมเครื่องมือแม่แรง นะครับนะเดี๋ยวพาดูโครงสร้างตัวรถ นะครับ นะเดี๋ยวดูด้านท้าย นะรอยต่อหลังคา ดูรอยต่อหลังคานะครับเนียนกริปนะอาร์คเดิมตรงนี้ก็อาร์คเดิม นะครับแล้วก็หัวน็อตฝาท้ายนะครับไม่มีแกะนะ2ตัว799ครับคันนี้นะรถสวยๆแบบนี้ นะครับดูอาร์คเดิมครบหมดเลย นะครับตัวน็อตฝาท้ายที่ให้ดูนะครับที่ไม่มีแกะไม่มีขยับนั้นบ่งบอกได้ถึง ตัวรถคันนี้นะครับไม่เคยแกะฝาท้ายชุดฝาท้ายทั้งชุดเนี่ย ซ่อมหรือทำสีใดๆเพราะว่าหัวน็อตไม่เคยแกะฝาท้ายแบบนี้มันต้องตั้ง นะครับถ้าเกิดรถเกิดโดนกระทบนู่นนี่นั่นมานิดนึงช่วงอะไรช่วงเนี้ยเขาต้องถอดทั้งฝาไปเคาะทำสีแต่คันนี้ไม่เคยสบายใจได้นะแล้วก็กระจกบานใหญ่3ช่องเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะพร้อมเส้นโครเมียม พร้อมเส้นโครเมียมดีนะแบบเนี้ย ผมแจ้งเลยแบบนี้ดีนะดีกว่าที่เป็นยางสีดำนะถ้าเป็นยางสีดำเก่าไปนานไปสีมันจะซีดแล้วมันก็จะกรอบน้ำมันก็จะเข้าประตูไอ้แบบเนี้ยดีดูแลง่ายด้วย นะครับดูแลง่ายด้วยนะเปิดประตูเข้ามานี่ต้องบอกว่าโอ้หรูหรา หรูหรามากๆนะแผงประตูเป็นสีดำนะครับแล้วก็หุ้มด้วยหนังนะตรงมือจับ นะครับกระจกเป็นอัตโนมัติทั้งหมดนะครับทั้ง4บานเลย นะครับ มีลำโพงนะเสียงกลางนะครับ tweeter นะครับแล้วก็ลายไม้ตรงนี้นะครับสวยๆเนียนๆสวยๆเนียนๆคันนี้คือรถปี 2018 2.4 EL นะครับ AWD นะครับมีแอร์กลางแอร์หน้าแอร์หลังมีหมด ทุกแอร์ นะมีแอร์อย่างหนึ่งอะผมไม่พูดดีกว่ามีทุกบ้านแน่นอนนะมีทุกบ้านแน่นอน นะ USB 2 พอร์ตนะครับแอร์หลังมีให้เรียบร้อยเนาะใครที่ต้องการเป็นรถ ไว้ใช้งานเป็นอเนกประสงค์ผมบอกเลยว่าคนที่ใช้รถเดินทางไกลแหละตัว SUV CRV เนี่ยตอบโจทย์นะมีแอร์หลังให้ด้วย แอร์หลังก็มี4จุดนะผมบอกเลยว่าไม่ร้อน ข้างหน้าอีกแอร์สองเท้าแอร์ตอนกลางแอร์ตอนหลังเนี่ย คุ้มไหมครับ 799,000 บาทดูแล้วดูตัวเบาะ เป็นไงดูตัวเบาะ สวยงามเนียนกริป นะสวยงามเนียนกริปนะต้องอย่างนี้นะ CRV นะป้ายแดงมือเดียว นะครับคู่มือครบ book service ครบแล้วดูนี่ รอยขีดเป็นไงชัดเจนคันนี้รถไม่เคยทำสีนะครับทั้งข้างนอกข้างในเลยนะสีเดียวกันหมด นะครับรถเนียนมากรถเนียนมากคันนี้รถเนียนจริงๆนะ799,000 บาทกับ Honda CRV คันนี้ใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์เลยนะไอ0626407776เนี่ยโทรมาได้เลยครับ นะโทรมาได้เลย นะครับเมื่อคืน3 ทุ่ม 4 ทุ่มยังมีลูกค้าโทรมาอยู่แต่พอดี CRV เหมือนกันขับสีเหมือนกันแต่อยากได้เป็นสีเทา ก็ต้องบอกว่ารถตอนนี้มีสีขาว2คันสีดำ2คัน นะครับมีดีเซล 1 คันเบนซิน 3 คันขับ 4 นะครับรถสวยๆแบบนี้รอคุณอยู่นะใครสนใจ Honda CR-V 7 ที่นั่งแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ รถสวยอยู่ไม่นานนะครับรถอยู่นานไม่ได้ขายแน่นอน นะครับใครที่มาไม่ทันคันก่อนๆมาดูคันนี้ก่อน นะครับปี 2018 แท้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 เลยคันนี้นะครับรถสวยมาก เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเป็นเบาะสปอร์ตทรง Audi นะ ทรง Audi ถ้าใครไม่นึกไม่ออกเบาะ Audi เป็นยังไงไปเปิดดูได้เลยนะสวยมาก นะตัวลายเนี่ยก็จะเย็บเป็นร่องร่องร่องลงไปนะครับเพราะว่าเวลานั่งเนี่ย มันจะรู้สึกนิ่มแล้วเบาะ ของ Honda เนี่ยผมยอมรับเลยว่า นั่งสบายจริง นั่งสบายมากนะดูตัวเบาะเป็นแบบนี้ สวยไหมครับ เบาะไม่มีฉีกขาดนะปีกมงปีกหมอนทุกอย่างเดิมหมด นะครับเนียนกริปแบบนี้ นะครับคู่มือครบ book service ครบนะแต่เขาอาจจะเข้าศูนย์มา รู้สึกจะเข้ามา2รอบหรือไงเนี่ยแหละตอนนี้รถเลขไมล์100,000หลักพันนะ รถเลขไมล์100,000หลักพัน นะครับอันนี้คู่มือ อันนี้เป็น warranty book service นะครับตอนนี้เลขไมล์ <coughs> แสนหลักพัน นะครับแต่ว่ารถเข้าศูนย์มา2รอบ เข้าศูนย์มา2รอบ นะประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ไปเข้าจะเป็นระยะอยู่ตรงนี้ละ นะครับก็อย่างน้อยก็มีคู่มือ book service ให้ นะครับหลายๆท่านเรียกหาคู่มือมีไหมนะบางทีมีก็ไม่รู้จะอ่านทำไม นะก็ใช้ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวนี้ก็เปิดดูจากอินเทอร์เน็ตได้ทั้งหมดแล้ว นะครับช่องแอร์นะเป็นไงใหญ่กรึบแอร์แบ็กเต็มคัน นะครับภายหน้าคอนโซลด้านหน้าเป็นลายไม้แบบนี้ เป็นลายไม้แบบนี้เหมือนไม้จริงเลยนะ เหมือนไม้จริงมากๆนะครับแล้วนี่จุดเด่นของ เบนซิน จะมีหัวเกียร์ถ้าดีเซลไม่มีหัวเกียร์ดีเซลเป็นเกียร์ไฟฟ้า นะครับตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT นะโหมดประหยัดน้ำมัน Econ Mode นะเกียร์ก็จะมี PRDNS นะครับแล้วก็มี เบรกมือไฟฟ้านะครับพร้อม auto brake hold ไว้ให้ นะครับแล้วมี outlet อีก power outlet นะที่ชาร์จแบตที่วางแก้วน้ำเก็บเหรียญนะครับแล้วก็ถาดสไลด์ นะด้านในก็จะมีพวก HDMI นะครับ USB 2 จุด outlet อีกนะไม่รู้จะชาร์จไปไหน ชาร์จเยอะมากและหน้าจอเป็น touch screen นะครับแสดงผลตัว LaneWatch ด้วยเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับก็คันนี้ผมบอกเลยว่าสวยมาก สวยมากกระจกเดิมทุกบานนะ ภาษีพรบไม่มีขาดจัดให้ตลอดนะครับกุญแจเป็น smart keyless 2ดอก นะกุญแจเป็น smart keyless 2ดอกเบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะแผงประตูคนขับดูซะก่อน เนียนกริป นะเนียนกริปผมบอกแล้วเนี่ยดูเป็นไง สวยไหมครับกระจกเป็นอัตโนมัติทั้งหมด พร้อม central lock ปรับพับกระจกมองข้าง นะครับ แล้วก็เข้ามาด้านในก็จะเป็น ปุ่ม Engine Start นะครับ ปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับ ปุ่ม Traction Control กันลื่นไถล นะครับ <coughs> พวงมาลัยเป็น Multi Function นะครับ ก็จะมี Cruise Control รถญี่ปุ่น Cruise Control อยู่ฝั่งขวา รถยุโรป Cruise Control อยู่ฝั่งซ้ายนะ แยกดีๆนะ นี่ล็อกความเร็ว เราจะใช้กด cruise มันจะขึ้น cruise main ที่หน้าจอแล้วเราก็กดเซตปุ๊บอันนี้ใช้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ ระบบไฟหน้าเป็นเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิด lane watch นะ ถ้าเราไม่อยากเปิดไฟเลี้ยวนะเลขไมล์อยู่ที่ 101,620 กิโล นะครับ รถสวยมาก นี่เดี๋ยวผมกด lane watch ให้ดู นี่ผมกดละ คือเราไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะ เรากดได้ นะ มันก็จะขึ้น lane watch เลย สามารถเปิดปิดได้ นะ เวลาเราจะแซงมุมอับสายตาด้านซ้ายเนี่ย ตัวนี้สำคัญเลย ผมว่าดี ผมว่าดีนะครับ หน้าจอก็เป็น touch screen แบบนี้ นะครับ ระบบแอร์เป็นอัตโนมัติ นะ พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วคันนี้นะ ดูนี่ซะก่อน ดูตัวเบาะคนขับ รถเลขไมล์100,000 FC 101,000 ดูเบาะไม่มีช้ำ ไม่มีขาดหนังแท้เดิมป้ายแดง 799,000 บาทคันนี้นะครับ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ก่อน นะครับ อยู่ไหมอยู่ไหมทักผมมาได้นะครับ Facebook YouTube TikTok นะครับ ได้หมดเลยนะดูห้องเครื่องนี่เป็นไง ห้องเครื่องตัวใหม่ 2.4 นะครับ 2.4 เกียร์ CVT เป็นเครื่องยนต์ Earth Dream Technology iVTEC นะครับ ฝากระโปรงเดิมกริปหมดนะเม็ดอาร์คชัดเจนนะผมขออนุญาตไม่ค้ำแล้วกันผมถือไว้ นะเม็ดอาร์คชัดเจน นะครับรถสวยๆนะเลเบลอยู่ครบนะครับ แล้วดูหัวน็อตเป็นไง ไม่แกะไม่เคยแกะ นะครับ เบ้าหัวโช้คเดิม เบ้าหัวโช้คเดิม นะครับซีลเดิมทางมะพร้าวเดิมหมดคันนี้ นะครับรถสวยไหมครับ นะสวยพอใจยังครับ นี่นะดูเป็นไง paint mark เดิมครบแท่นเครื่องเดิม นะครับ สวยขนาดนี้นะ ดูเลขเครื่องชัดเจน นะโคตรเดิม โคตรเดิม 799,000 บาทครับ FC รถรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานครับ นะรับประกันเครื่องเกียร์ไปด้วย 1 ปีนะไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝงนะครับจัดไฟแนนซ์ขอข้ามเนินการ10,000นะครับ นะแล้วถ้าซื้อสดก็ขอ VAT 3.5 นะเพราะว่ารถเราเป็นรถประมูลหน่วยงานนะครับ เราต้องการรถที่มีประวัตินะครับ เราไม่ต้องการรถที่ตรวจสอบไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นซื้อรถกับบริษัททอโต้และกับผมเนทอโต้สบายใจได้รถใช้มีคุณภาพแน่นอนครับ